บ่มีเลย ครับรอบนี้ <coughs> พ่อแหแล้ว โอ้ หญ้า เอามุมไหนบาดนี่ เอา เดี๋ยวหามุมก่อน หามุมก่อน หามองลากแหขึ้นกัน เอา โอ้ ปลาไปอยู่ข้างคุณไปแล้ว เดี๋ยวลองปล่อยแหดู เอา โอ้ย หนักอยู่ โอ้ <laughs> เอามาแล้ว ได้ปลาดุกบ่รอบนี้ บ่มีเลย แต่ว่าปลามันเริ่มเข้าเฮอะไปแล้ว
เออ เอาต้องลง
ปลามันเริ่มเข้าในเฮอะไปแล้ว รอบนี้ก็ได้หลายปานใดครับ เพราะว่าปลามันหนัก เริ่มเข้าไปอยู่ใต้ผักตบไปแล้ว เอ้า เก็บเศษไปเลย
เศษผัก
เอาไปแล้วปลา เก็บเอา โอ้ มีแต่ตัวอ้วนเนาะปลาเนี่ย บวก นี่ไง ตัวนี้ ตอนนี้นี่จับตัวระวังนี่ บาดมือได้เด้ โดนหลายเทื่อแล้ว ขีบมันคมๆ เบิ่งเลยครับ เห็นบ่ เนี่ยขีบมัน แม่นครับ แม่นตาคนเลยนะ พูดอะ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ รอบนี้บ่ได้หลายปานใด ปลามันเข้าไปนี่แล้ว อยู่ใต้ผักตบไปแล้ว เอา วะ นี่ อ่ะ พอละ